สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาชมบักพริกเดือนหนึ่งกับ สิบห้ามื้อนะครับ นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เดือนหนึ่งสิบห้ามื้อเริ่มออกดอกแล้วนะครับ เริ่มออกดอกเริ่มเป็นหน่วยแล้วนะครับ สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดือนหนึ่งกับสิบห้ามื้อ เบื้องต้นที่สมบูรณ์ ยังมียอดใสๆนี่ ออกมาให้เห็นอีกนะครับนี่ แต่ว่า ซุ่มมีใบ แหว่งๆนี่บ่ค่อยดีนะครับนี่แสดงว่ามีศัตรูพืชมา มาแทะเพิ่นแล้วนะครับนี่ เดือนหนึ่งกับสิบห้ามื้อครับพี่น้อง เดือนหนึ่งกับสิบห้ามื้อ ก็สิมาสำรวจเบิ่งว่า มีแมลงมีหยังกินบ่นะครับ นี่เริ่มแทะนะครับนี่ เริ่มแทะเริ่มมีใบสอดนี่แสดงว่า สิมีหนอนหนอนลงนะครับลักษณะสิน่าจะเป็นหนอนนะ หนอนลงเลยนะครับนี่ เดี๋ยวสิมาวัดความสูงเพิ่นเบิ่งนะครับว่า เดือนหนึ่งกับสิบห้ามื้อนี่เพิ่นสิได้ ความสูงเพิ่นสิได้ประมาณใดนะครับ ลองเอาตลับเมตรวัดเบิ่งนะครับ นี่คือต้นที่สมบูรณ์นะครับต้นที่สมบูรณ์ก็สิอยู่ว่าง แปดสิบเซนนะครับนี่ ความสูงแปดสิบเซนนะครับ สำหรับระยะระหว่าง ระหว่างต้นนะครับ ระหว่างต้นนี่ ยี่สิบ ยี่สิบแปดยี่สิบแปดเส้นนะครับ ระหว่างต้นก็วัดเบิ่งยี่สิบแปดเส้น ในประมาณยี่สิบแปดไปหาสามสิบเส้นนะครับ ระหว่างต้นอีกทั้งนี้ที่ได้ประมาณ ยี่สิบเส้นนะครับ ระหว่างร่อง เดี๋ยววัดเบิ่งระหว่างร่องนะครับระหว่างร่องนี่สิเป็นร่องเท่าไหร่ ระหว่างร่องนี่ ร้อยเส้นนะครับ ระหว่างร่องนี่สิเป็นร้อยเส้นพอดีนะครับ ถ้าร้อยเส้น เท่าระหว่างร่องร้อยเส้นนี่ ถ้าระหว่างร่องร้อยเส้นนี่ ระหว่างร่องนี่นะครับร้อยร้อยเส้นนี่ร้อยเม็ดหนึ่งนี่นะครับ บักพริกเดือน เดือนกับสิบห้ามื้อนี่ใบเพิ่นก็สิส้นกันแล้วนะครับ นี่ครับใบ ใบใกล้สิแตะกันแล้วนะครับนี่ ใบใกล้สิแตะกันนะครับ หูก็มีปลาปลายนะครับนี่ เริ่มมี ยังเจาะแต่ว่าเจาะยังไม่ทันหลายนะครับ ต้องเบิ่งเรื่อยนะครับนี่ ถ้าแม่นระหว่าง ระหว่างแถวระหว่างแถวนี่ ร้อยเส้นหรือเม็ดหนึ่งนี่ ใบที่ส้นกันแล้วนะครับนี่เดือนกว่าๆนี่ใบส้นกันแล้ว ปีนี้ก็ว่าปลูกที่เนี่ยอยู่ครับเพราะว่า เพราะว่าบ่ปลูกห่างเพราะว่า ปลูกห่างบ่ได้นะครับ สิล่มนะครับ เพราะว่าที่ปลูกที่นี่คือให้ขึ้นมาแล้วก็สิให้ค้ำกันนะครับ เพราะว่าใบใบนี่กับต้นนี่กับต้นนี่มากก็สิมาส้นกันก็สิค้ำกันนะครับสิบ่ล่มนะครับ ถ้าปลูกห่างนี่สิล่มนะครับ สำหรับระยะระหว่าง ระหว่างต้น นี่ผมเอาระยะพอดีกันเพราะว่า เอาล้อแล่นเอานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เดือนหนึ่งกับสิบห้ามื้อเราก็สิมาสำรวจเบิ่งว่า ใบเพิ่นเริ่มก็สิ สิเริ่ม นี่ครับพี่น้องใกล้ใกล้ส้นกันแล้ว ใบก็สิเกือบเกือบส้นกันแล้วนะครับนี่จักหน่อยบ่กี่มื้อก็ได้นายส้นกันนะครับ ส้นพอส้นกันปุ๊บเพิ่นก็สิค้ำกันอยู่นะครับสิบ่ล้มนะครับ บ่ต้องปลูกห่างหลายนะครับบักพริก ผมลองเบิ่งแล้วปลูกห่างมันบ่ได้ ผลปานใดเพราะว่ามันล้มนะครับ ลักษณะว่าถ้าห่างนี่มัน ล้ม ถ้าปลูกที่นี่มันสิค้ำกันนะครับ สำหรับการเฮ็ดแถวว่า เฮ็ดทางใดถือทิศทางลมนะครับ ปีนี้ผมลองหันใหม่นะครับเอาด้านทิศเหนือกับ ทิศเหนือไปทิศใต้นะครับระหว่างแถวนะครับปีกายนี่เอาตะวันตกตะวันออกนี่ลมพัดลมหมดครับ ปีนี้ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เป็น ระหว่างทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ เฮ็ดแถวยาวไปเหนือใต้พูนไปพุ่น เหนือใต้พุ่นเวลาลมพัดมาเพิ่นก็สิพอดีนะ ลมพัดก็สิบ่ค่อยลมปานใดปีนี้ก็สิมีลมแหน่นิดหน่อย ต้นใดที่ว่างาม ต้นใดที่ว่า บ่เกิดหรือว่าได้ซ่อมก็สิมีลมแหน่นะครับ นี่ครับเร่งเร่งเอาเร่งเอาสิว่า เร่งเอาสิให้ออกก่อน ก่อนปีใหม่เนี่ยสิคือบ่ ว่าสิเอาก่อนปีใหม่เนี่ยจัก ตันจักหยังน้ำเพิ่นเนี่ย นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง ระหว่างแถวที่เพิ่น ที่เพิ่นห่างนะครับนี่ นั่นก็เริ่มมีการเก็บกินแล้วนะครับนี่ ไอ้ หน่วยหน่วยในงามนี่ก็กินได้แล้วนะครับนี่ บักพริกเดือนหนึ่งกับ สิบห้ามื้อนี่ก็สิเอาหน่วยในงามนี่ออกไปกินนะครับพุ่นพุ่นเก็บแล้ว เก็บแล้วเอาหน่วยในงามออกไป นี่นะครับสำหรับหน่วยในงามนี่ เอาออกไปกินนะครับ เก็บในงามออกก่อนให้เพิ่นแตกออกใหม่นะครับ นี่กำลังสิแตกออก นี่ครับให้ให้พี่น้องเบิ่งในงามนะครับนี่ ในงาม ในงามก็สิหน่วยใหญ่แล้วนะครับพอพอกินแล้วพอเก็บแล้วล่ะนี่นะพอเก็บเก็บไปกินไปหยังแน่แล้วนะครับ ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ สำหรับบักพริกมื้อนี้ก็มาชม สวนบักพริก อายุได้ เดือนหนึ่งกับสิบห้ามื้อครับโดยประมาณนะครับ เดือนหนึ่งสิบห้ามื้อแต่ว่างามอยู่ครับปีนี้ เดือนหนึ่งสิบห้ามื้อ ก็ปลูกบ่หลายแล้วครับปลูกเล่นๆเฮ็ดเป็นงานอดิเรกไปปลูกเล่นๆ